แก๊งโอริโอโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าโชว์กร่างงานนี้งานเข้าแล้วล่ะค่ะเพราะว่าทางผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะคะที่สำคัญตำรวจเนี่ยก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีเกือบครบแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ
วัยรุ่น 3 คนที่ตกเป็นผู้เสียหายที่สภ.คลองหลวงนะคะก็เดินทางไปเพื่อแจ้งความกับตำรวจค่ะผู้เสียหายเล่าพฤติการของแก๊งนี้ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าอย่างชายหญิงคู่นี้เนี่ยเป็นแฟนกันเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยถูกแก๊งโอริโอประมาณ 7 คนพูดแซวคุกคามแฟนสาวก่อนรุมกระทืบชายหนุ่มเมื่อตอนกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
คนชื่อมินนะครับ เรียกเพื่อนให้ ทั้งกลุ่มอะครับให้มองแฟนผม แล้วก็ทั้งกลุ่มก็มองแล้วก็ได้แซวแฟนผมประมาณ3-4 ครั้งอะครับ แซวว่าแบบ ไม่น่าเดินมากับผัวเลยอ่ะ ผมก็หันไปมอง มองเฉยๆนะครับไม่ได้อะไร แล้วเขาก็บอกว่ามอง ตัวตัวเปล่า แล้วเขาก็พูดท้าแบบ รถลบหลบหลังพี่ ทีนี้ผมก็เดินเข้าคอนโดไปอะครับ แล้วไอ้คนต้นเรื่องอ่ะเขาก็ถีบประตู แล้วก็วิ่งมาถีบหลังผม
ตอนรุมทำร้ายก็มีสมาชิกคนหนึ่งค่ะที่ใช้มีดยาวออกมาฟันแต่ว่ามีดพลาดไปโดนนิ้วเพื่อนร่วมแก๊งชื่อว่านายมินค่ะก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะเข้าไปช่วยได้ทันแถมหลังเกิดเหตุเนี่ยไอ้คนที่ชื่อมินส่งข้อความมาขอค่ารักษาพยาบาลถ้าอ้างว่าไม่ได้เนี่ยอีกฝ่ายตายไปแล้วส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะ2
ครับ
วันที่ผ่านมาทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเขากลัวมากตัดสินใจ
ใช่ครับพูดเรื่องปืนแล้วก็เหมือน
ย้ายที่อยู่เลยนะเพราะ
จะมีพวกเขาอยู่
ครับ
รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัยนั่นเอง
ที่ผับ ตึกเดียวกันด้วยแล้วก็
น้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าถูกรุ่นน้องชื่อหมวยแล้วก็สมาชิกในแก๊งคุกคามเพราะไปตักเตือนเรื่องการโพสต์ขายปืนครับจนบานปลายถึงขั้นเกือบจะถูกล่อลวงไปทำร้ายร่างกายฟังเธออธิบายเพิ่มเติมฮะ
โพสต์ขายปืนของคนชื่อวินค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูว่าแค่เซ็นเซอร์ แล้วก็บอกน้องไว้ว่าตักเตือนด้วยความหวังดีค่ะว่าอย่าลงแบบนี้นะคะ มันไม่ดีมีการสร้างกลุ่มค่ะ แล้วเอาหนูเข้าไปในกลุ่ม แล้วก็เหมือนมีการข่มขู่
ขณะที่นายต้าหัวหน้าแก๊งโอริโอแล้วก็เป็นสมาชิกแก๊งอีกหนึ่งคนครับก็ไปที่โรงพักด้วยก็บอกว่าถูกตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำครับ
คืออย่างบางส่วนใหญ่เรื่องไหนก็คือถ้าเกิดว่าไม่
พอถามถึงเรื่องของ การไปก่อเหตุแบบนี้มันไปมาจากแก๊งของในการเล่นเกมหรือไม่ต้าก็บอกว่า
หลายอย่างอะพี่เดี๋ยวผมขอให้
คือที่ก่อนหน้านี้เนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วแล้วมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ตั้งใจทำร้ายนะครับคุณผู้ชม
ทำร้ายร่างกายใครไหมคะ
คืออย่างบางส่วนใหญ่เรื่องไหนก็คือถ้าเกิดว่าไม่ อ๋อตอนนึงครับพี่ไม่ทันละ
บอกได้เลยบอกได้เลย
หลายอย่างครับพี่เดี๋ยวผมขอให้กล้าตำรวจแล้วกันครับ
แล้วเราได้ทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาจริงไหมอะ
อะไรนะครับ
ที่มีคนบอกว่าเราทำร้ายร่างกายชาวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
ก็มีบางเรื่องแต่ว่าน้องผมโดนก่อนมาครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ 4 คนแรกที่เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายมาถึงที่สภ.คลองหลวงครบแล้วนะคะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะเหมือนที่บอกไปข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวเราได้มาทราบว่ามีอีก2คนกำลังจะถูกพาตัวมาสอบสวนด้วยค่ะขณะที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็ส่งทีมไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายต้าเตรียมเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องของการชักชวนเล่นการพนันออนไลน์และอีกคนจะดำเนินคดีเรื่องเผยแพร่ภาพลามกอนาจารรวมถึงการเสนอการปิดกั้นเกม
ครับ
FiveM ด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เยาวชนเนี่ยหลงผิดไปเยอะมากเพราะว่ามีการตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นเองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะสามารถติดตามได้ในช่วงสจีตีคดีบ่าย 2 โมงทาง CH7HD News นะคะ
ใช่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ